มืดขึ้นพี่น้องเลยฝนตกขึ้นนี่เอาออกมายามตอนได้หาโมงเสาเนี่ยแหละ ตก,กแห้งพอสมควรนะคืนนี้คาดว่าปลาสีหลงตอ้อนเขาเนาะยังเมืดอ,อยู่น้องเอ้ยเด เจ้าก็ไดไลยแหละมันเศร้าทำขยะโม้นาดนต้ไลยบ่เริ่งพี่น้องเอ้ย กบเลพี่น้องเ้ยเยนตัวกไงคุณพี่น้องเลยปลาไหลเะเมีปรากดลงนำปีิกเพราะมีหอวปะกดลง

สิรัยตัวนี้ตัวมันตายพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยเตียงตั้งอีกเนี่ยบัดทันเห็นเต่เตะไปยามเนี่ยบัดทันมีปลาดุกลงตอดเห็นเต่ปลากดปลาคอสิรัยมันตายเบิดเนาะ sayang aneh mau cepat mati dah gua to jebel ni gua tak boleh kalau nuba sedikit ian nak กินชกมันใส่เผียมตัวดอกตัวนี้ต้องรวมหมด7หมู่ตายตายไผไงล่ะตาย อันดจ้าหน่ออัอันดจ้าช่ยมีแต่ตัวตายพี่น้องเอยไปขุดมันไปนขุดมั่น้อ,อยรื่ยอังฮิงไข่เนี่ยจวด เปลี่ยนปากพี่น้องเอ้น้ำน้ำเกินข้างหลังข้างหลังข้างหลังเบื่ออากีบอากีบเลยตัวอากีบเอ้ยเะหัวกับเกาอหัว

kiền nhảy, lên bờ kiền nhảy, nhảy lên nóc. Này, cây dừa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 . Này,

อนายเด้ถือถ like ือเอิ้นเพิ่นมาจ้ะไหนาเพิ่นมาโอ้นางเรียกจังซี่เฮียนซี่เลยบ่มานางยได้โตแบบาแหบเอือบถือทีิดถวิีวิีพ่าเบบกล้จถ่ายเขาบ kung yudru tiem risa kembali, hei hei cow, di taner, kulo trom

อเาที่นเาี่ยหนเิดอหนาวัเลยเต้นบ่เต้นอบเต้นรบตัวต่าัวเตียเปี่ยวใตัจนาจ่ามาจาอเริ่มนคันทักตีกัวกัวไตก็มอไซอีวิกปีกไก่บ่มีบ่มีปลาในลง เอ้ยมารักเจ้ามามาเมย์ปุ๊บเมย์เด้เนาะรักเออมารักนี่ไปได้ในเด้อือให้สิเพิ่มเพรสเนาะอุ้ยจะมานี่จะมุกรักไปเมย์มารักอือขอจะโอดไปดูครับเนี่ยเหลงเงียวเตตะทางบื้อเนี่ยต้องให้ต้องเร่งนะถ้าฝน ัติคันบาลหมางแยงแງงติติວาลหมງงจวดเอิ้นเຕ้าเฮียลเปลียวเฮียลกองตึกปึ๊กตอยตึกตอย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 ต

Uh, see ya.

เารนรมเยจะเปนีนนะจ้องตื้บอคุยเตะคูกั๊มเต่ัตากัตเอเอหนดีวเต้เตอยอแบโอ้คืเตะบโอ้าค่บโอ้เตมาเอเี่ยดังนะเตะเอนะะยิงมเอเเจะเนอจะมาราบะงาที่แฟ นั่นแหละท่านเจติท่านไม่ดีกว่าต่งาพูละเสนอเตียงต่งาพูละเสนอเตาหลังตู้ต่งาละพูละตอกเสนอองกองได้โอกับนะพวกผมโอกัสเดี๋ยวพวกผมวันนี้ติดเลยวพวกอมนม่

สอบหัวส้่ไหมงานก็เอาหังนี่ปบปบปบกระติ <c oughs> นอาจอกดาวเลยขาขาขาหมูบักเออาจอกกันงี้่นะนดปาปนี่ฮะดนั่นนรกาดป๊ปา

ต้องไานซื้อ nhà ผมติดเงินที่เนี้เอเอออเอออออเปลี่ออัจาไอ้สิตัดเฮ้ยบาเปี่ยจน่โอ้ยมน่ยเอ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 ้นอเอาเอาไเอเอตัดยงอีกเรเลยคงนะคแกะเออเอาตีตงอำอีกมาีนโอ้ โอ้ então, ัออะมีเ hmm. น yeah. uh. uh. mm ี hmm. ่ยนอ้ามีเตป่าเนาะรวยป้าเพิ uh. mm ่มงานงานขำนาัจเตียดอพี่น้องเลย ตอนเราสิไปยา่ามตอนเพี่นอีกพี่น้องเอมีแต่ปะโคอ